แล้วการเล่นแบบ The Leg Remaster ปะ ไปเปิดถ่ายคลิปพอดีเลย มันสนุกอะ มันสนุกไง แบบอะไร แมปอะไร โอ้ แมปนี้เคยเล่นแล้ว ให้เอาหมัดไปตบกัน เล่นอยู่แค่นิดแค่เล่นอยู่แค่แป๊บเดียวนะเพราะว่าไม่ได้ฟาร์ม ขี้เกียจฟาร์มเข้าใจว่าเอ้าไอ้ยกูขี่หัวฟอกป้าอีกโอ้ย แมปนี้มัน เฮ้ยทำไมพระเจ้ามันวิ่งได้วะ ทำไมเราวิ่งช้าจังเลยวะโอ้ย เราเกลียด เอนจีดริง ไหนว่าทำไมของเราแปลเป็นภาษาไทย เอาเจอแล้ว ว่าเราไม่ได้ฟาร์มเพราะ รู้ไหมทำไมเราถึงไม่ได้เล่นแบบนี้ตลอดกาลเพราะ เราไม่ได้ฟาร์มสักที โอ้ย การ์ดอะไรทะลุเข้ามาบ้าง น่าจะปล่อยปะป๊อปแคทได้นะจะได้ฟาร์มฟรีๆน่าจะปล่อย ไอ้ว่าตูดกูอ้าปากนี่ไงวะ กำลังพระเจ้าเห็นท่าผมไหมกำลังจะนั่งเก้าอี้ ไม่ <laughs> เฮ้ยพระเจ้าหายไปแล้ว <laughs> เมื่อกี้ <laughs> ไอ้เนี่ยเดี๋ยวมาปรุงยา นี่เราจะมาปรุงยาเราต้องไปทำ quest ต้องไปหาเค้กต้องไปหา โอ้ย ในฟาร์มในเซิร์ฟวีไหม เซิร์ฟวีฟรีไหม โอ้โห ประจานเมื่อกี้ผมโดนต่อยยังกับโดนลูกบอล ขั้นแรกต้องใช้สบู่ ขั้นที่สองโอ้ย อะไรวะเนี่ย ไปเช็ดถุงด้วย เรารีบต่อยคุณผู้หญิงอย่างรุนแรงแล้วโอ้โห ต่อย ไอ้ เฮ้ยต่อยคุณผู้หญิงแล้วไม่ โอ้ปัง ไม่ ไม่ แล้วเออ แต่อย่างนั้นมันก็มี quest ให้ทำอ่ะ แล้วก็มี quest อันนั้นให้ทำอ่ะ สบู่ขั้นแรกต้องหาสบู่เค้ก โอ้ยถ้า หาโอ้